เฟิร์นเองก็เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องไหวอะ คนเราก็ก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะคน heal ตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยโดยความรักแล้วก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ได้รับมา มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลายมันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะ เห็นเห็นค่ะได้เห็นรายการอยู่แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดูตัวเต็มอะไรอย่างงี้ก็เข้าใจเขาแบบเข้าใจมากๆค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราก็ก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะคนเห็นคนก็เข้าใจมากๆตัวคนเองก็ ก็ เคย เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องไหวอ่ะเฟิร์นไม่แน่ใจว่าโดยบริบทอ่ะเขาหมายถึงเรื่องอะไรเนาะแต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสำหรับเฟิร์นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆผ่านมาได้ยังไงเหรอคะ เอออย่างแรกอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเฟิร์นว่าเฟิร์นมีเอ่อผู้คนแวดล้อมที่ดีกับเฟิร์นมากๆเนาะแล้วก็มีเหตุการณ์ชัดๆเลยคือเฟิร์นไปวัด แล้วมีคุณป้าที่เฟิร์นไม่รู้จัก กันมาก่อนวิ่งมากอดเฟิร์นแล้วเขาร้องไห้แล้วก็บอกให้เฟิร์นอะสู้ๆอย่ายอมแพ้นะลูก วันนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลายมันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เฟิร์นจะ เป็นความสุข เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะเริ่มกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยจัดการตัวเองเป็นอย่างแรกแล้วก็เป็นความเข้มแข็งแล้วก็หลังจากนี้เวลาเฟิร์นพูดหรือทำอะไรเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คนมันเห็นความรักมากมายที่ได้รับเนาะเหมือนวันนั้นที่สองอยู่แล้วเฟิร์นเห็นแววตาพี่ๆแล้วแบบ
มันจะร้องไห้
เออมันมันขอบคุณนะคะแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้อะเฟิร์นอยากให้พี่ๆแล้วก็ผู้คนที่รักเฟิร์นหัวเราะแบบนี้ถ้าถามวิธีการคือเฟิร์นฮิวตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยโดยความรักแล้วก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ได้รับมาโอ๊ยอย่าทำน้ำตาคลอ ขอบคุณค่ะขอบคุณคือเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณทุกความรู้สึกที่ได้รับเพราะฉะนั้นเฟิร์นอยากตอบแทนกลับไปโดยความแบบ energy ที่มีความสุขให้กับทุกคนได้ทำสิ่งที่รักใช้ชีวิตที่ง่ายๆแล้วก็อยากเป็นความสุขเนาะแม้เล็กๆน้อยๆก็อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ก็อยากเป็นความสุขจริงๆค่ะ